สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะฮะ วันนี้เราก็จะมารีวิวการ์ตูนเรื่องใหม่กันนะครับ ต้อนรับศักราชใหม่ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ถ้าเกิดว่าใครโชคยังไม่ดีอยู่เหมือนผมนะฮะ ก็ขอให้โชคดีในวันปีใหม่นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครยังโชคดีอยู่นะฮะ ก็ขอให้โชคดีต่อไปนะครับ วันนี้เราก็จะเปิดศักราชใหม่นะฮะ กับการรีวิวการ์ตูนเรื่องแรกในรอบปีสองพันยี่สิบสอง นะครับ นั่นก็คือเรื่องที่มีชื่อว่ารักแท้หรือว่าแพ้เวทมนต์นะฮะ แต่งโดยอาซุชิอุชิยาม่านะฮะ ราคาก็ไม่แพงมากนักนะครับ พอหาซื้อกันได้ในราคา เก้าสิบบาทนะครับ เรื่องนี้นะครับก็จะกล่าวถึงมิยามาเอะไคโตะนะครับ เขาเนี่ยเป็นกระทาชายในหนึ่ง ในโรงเรียนนะฮะที่ใช้เวทมนต์ไม่ได้เลยนะครับ คือในเรื่องราวเนี่ยพื้นเพก็จะเป็นคนที่ใช้เวทมนต์ได้กันหมดนะครับ แต่ว่าพระเอกเนี่ยเขาไม่สามารถใช้ได้เลยนะครับ เขาใฝ่ฝันนะฮะจะเป็นจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่นะครับ แต่ด้วยการที่เขาไม่มีเวทมนต์เนี่ยมันไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยนะครับ เขาก็เกือบจะตัดใจเกี่ยวกับเรื่องเวทมนต์นี้แล้วนะครับ เพราะว่าเขาอยากจะไปให้ถึงสัญญาที่เคยให้ไว้กับเด็กสาวนางหนึ่งนะคะ ก็คือนางเอกของเราที่ว่าชื่อว่าไมนะฮะ ไมเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่เป็นนักเวทมีลำดับขั้นที่สูงนะฮะโรโบเลแกนนะฮะ คือว่าลำดับขั้นที่สูงในโรงเรียนเนี้ยมันก็จะมีลำดับขั้นของเวทมนต์อยู่ใครได้ตำแหน่งอะไรไปนะฮะ ไมเนี่ยก็จะได้เป็นโรโบเลแกนนะฮะ ซึ่งพระเอกเนี่ยเขาเคยให้สัญญาไว้ในวัยเด็กนะฮะ เป็นเพื่อนสมัยเด็กอยากจะไปให้ถึงฝันนั้น แต่ว่าเขาเนี่ยค้นพบว่าตัวเองไม่มีเวทมนต์เลย แม้จะพยายามฝึกฝนร่างกายนะครับ การต่อสู้หรืออะไรมาก็แล้วแต่ แต่เวทมนต์เนี่ยกลับไม่ตื่นขึ้นมาจนเขาท้อแท้นะครับ เวลาใครถามเขาที่มีเวทมนต์เป็นศูนย์เนี่ยว่าอยากจะได้เวทมนต์ไปทำอะไรนะครับ เขาก็โม้ตอบส่งๆไปว่าอยากจะสร้างฮาเร็มในโรงเรียนนะ อะไรประมาณนั้นนะฮะ คนก็เลยรู้สึกขยะแขยงนิดหน่อยนะฮะ ว่าเขาจะทำความฝันอะไรที่จะมาทำฮาลงฮาเร็มอะไรแบบเนี้ย เขาก็เลยไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับในโรงเรียนสักเท่าไหร่นะฮะ โดยกับเฉพาะผู้หญิงนะครับ แต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยจู่ๆพลังเวทมนต์ของเขาก็ตื่นขึ้นมา ทำให้คนอื่นเนี่ยตกหลุมรักเขาในทันทีนะฮะเพราะว่าเวทมนต์นั้นก็คือ charm นะครับในการสะกดจิตใจทำให้ลุ่มหลงตัวเองนะครับ ยิ่งไอ้คำที่เขาโม้ไปนะฮะว่าอยากจะสร้างฮาเร็มในโรงเรียนเนี่ยแล้วก็ได้พลังแบบนี้มาอีกนะครับ พอเขาใช้พลังไปโดยไม่รู้ตัวเนี่ยทำให้โรงเรียนปั่นป่วนวุ่นวายนะครับชื่อเสียงในทางลบเขาก็เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับจนทำให้โรโบเรแกนนะฮะที่เป็นผู้ค้ำกฎของโรงเรียนเนี้ย สภานักเรียนอะไรต่างๆนะครับก็ บอกว่าจะยึดเวทมนต์ของเขาเนื่องจากทำความเสียหายให้กับโรงเรียนแล้วก็ทำความอับอายให้แก่ อิสตรีในโรงเรียนแห่งนี้นะครับเขาก็เลย รู้สึกแย่นะครับทั้งๆที่พลังตื่นขึ้นมาแล้วแต่พลังหนึ่งเดียวของเขาเนี่ยกำลังจะถูกแย่งไปอย่างนั้นหรือ เขาก็เลยพยายามที่จะพิสูจน์ตัวตนนะฮะแล้วก็ทำให้สภานักเรียนยอมรับ และจะไปให้ถึงขั้นนักปราชญ์ ผู้ยิ่งใหญ่นะฮะ เป็นนักเวทที่ผู้ยิ่งใหญ่ที่ทำให้ไมเนี่ยนางเอกของเรายอมรับให้ได้ มันก็จะเป็นแนว love comedy fantasy นะฮะมีโป๊วับวับแวมแวมนะฮะแต่อย่าคาดหวังว่ามันจะไปเห็นร่างเปลือยเปล่าทั้งหมดนะฮะหรือว่าไร้เมฆหมอกศีลธรรมอะไรเรื่องนี้ มีเซ็นเซอร์เต็มๆเลยนะฮะแบบเป็นภาพแปะทับไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครหวังว่าที่ จะเห็น การไร้หมอกอะไรเนี่ย เลิกได้เลยนะฮะเลิกคิดได้เลยเพราะไม่มี แต่ว่าเนื้อเรื่องผมว่ามันก็สนุกอยู่ใช้ได้นะครับ ออกแนว love comedy สนุกสนุกตลกตลกอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คล้ายๆกับ Slave นะฮะ เจอพล็อตเรื่องเส้นเรื่องต่างกันแต่ว่าอารมณ์คล้ายๆกันนะครับคิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ได้ทำเป็นแอนิเมชันในอนาคตนะครับใครสนใจก็ไปหาได้นะครับกับค่าย siam inter comics นะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่ารักแท้หรือว่าแพ้เวทมนต์กันแน่นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมกับคำว่าทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ